จะถึงงานวันเด็กแล้วเสาร์นี้นี่เองเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีการแบบเตรียมความพร้อมหรือมีที่ไหนเนี่ยบริจาคสิ่งของมาให้บ้างค่ะโดยทางวัดเจดีย์หลวงวรวิหารเชียงใหม่ได้มอบจักรยานและเงินสดสนับสนุนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
งานสนุกสนาน ค่ะ
2568 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 พร้อมอวยพรปีใหม่ให้มีสติมีความสุขทั้งกายและใจค่ะ ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารเชียงใหม่พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์วีระวัฒโนหรือพระครูออสได้มอบจักรยานและเงินสดสนับสนุนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 แก่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนี้ซึ่งได้สนับสนุนของรางวัลกิจกรรมวันเด็กเป็นประจำทุกปีโดยจะมีผู้ใหญ่ใจดีศรัทธาญาติธรรมสนับสนุนของขวัญและจักรยานเพื่อจัดสรรให้กับเด็กๆในที่ต่างๆรวมทั้งเด็กที่ด้อยโอกาสโรงเรียนห่างไกลทั้งนี้ค่ะพระครูออสนะคะก็ได้บอกว่ามองเห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนเป็นห่วงอนาคตเด็กไทยต้องช่วยกันให้โอกาสในการเรียนรู้ตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งได้มอบคำขวัญวันเด็กประจำปี 2568 ให้แก่เด็กและเยาวชนว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
โดยนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 เป็นผู้รับมอบจักรยานจำนวน 10 คัน และเงินสดสนับสนุนการจัดกิจกรรม Happy Children Day ความรู้คู่ความสุขของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 พร้อมขอเชิญชวนน้องๆ มาร่วมกิจกรรม ทั้งกิจกรรมการแสดงบนเวที กิจกรรมหนูน้อยอ่านข่าว เกมจากบูธหน่วยงานต่างๆ พร้อมรับของรางวัลมากมายตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา
นอกจากนี้นะคะทางพระครูออสค่ะยังได้อวยพรปีใหม่ให้กับผู้ชม NBT ด้วยค่ะโดยขอให้มีสติมีความสุขทั้งกายและใจเราไปฟังคำอวยพรจากพระครูออสกันค่ะ
วาระโอกาสของการขึ้นปีใหม่ ทุกวันเป็นวันที่ดีเพราะว่า หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำคุณงามความดีตั้งตนเองให้อยู่ในทานศีลภาวนาก็เชื่อว่าทุกวันนั้นเป็นวันที่เป็นวันดีและเป็นวันมงคล ในเดทีขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนได้มีสติสัมปชัญญะ ในการรักษาชีวิตตัวเองให้มีความสุข โดยเฉพาะความสุขทั้งสองอย่างก็คือความสุขทั้งกายและใจ เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นปรารถนาดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอันเป็นสิ่งที่ดีที่งามก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จ